นาโอยะไม่พอใจฟอร์มกับแก่นนคร หลังจากเขาป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทของ IBF WBA Super World และ The Ring เอาไว้ได้ ด้วยการเอาชนะ TKO แก่นนคร และหลังจากนั้นทางนาโอยะ อิโนอุเอะก็ได้ออกมาขอโทษแฟนมวยเพื่อนร่วมชาติ ว่าเขาต้องขอโทษทุกๆคนที่ทำได้ห่างไกลจากเป้าหมายที่เขาคาดการเอาไว้มาก โดยก่อนการชกนั้นทางนาโอยะได้พูดอยู่เสมอว่าการชกในไฟต์นี้เขาจะเอาชนะได้ในแบบที่ทุกคนคาดไม่ถึง และเขามักจะบอกอยู่บ่อยๆว่าจะเอาชนะน็อกให้ได้ด้วยหมัดแยบเพียงหมัดเดียว แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะทำได้ พร้อมกับชมผู้ท้าชิงชาวไทยด้วยว่ามีความทนทานและเหนียวแน่นมากๆ ซึ่งกว่าที่เขาจะเอาชนะนักชกไทยได้ในครั้งนี้ต้องล่วงเลยมาถึงยกที่ 8 ทำให้เขารู้สึกผิดมากๆ ที่ไม่สามารถที่จะปิดเกมได้อย่างง่ายดายตามที่คาดการเอาไว้ทำให้เขารู้สึกผิดหวังมากๆสำหรับอนาคตข้างหน้าของทางนาโอยะ อิโนอุเอะและนายใหญ่ฮิเดยุกิ โอฮาชิ พวกเขาก็ได้สัมภาษณ์ว่าก่อนกลางปีหน้าทางนาโอยะก็จะมี big fight อีกครั้งแน่นอน โดยเป้าหมายจะเป็นการล้มแชมป์กับโนนิโตโดแนจูเนียร์แชมป์โลก WBC รุ่นแบนตัมเวทหรือไม่ก็ทางจอห์นริวคาชิเมโลแชมป์รุ่นแบนตัมเวทของ WBO ซึ่งเป็น2นักชกชาวฟิลิปปินส์รายใดรายหนึ่ง อย่างไรก็ดีขณะนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆในเรื่องนี้ และทางนาโอยะและนายใหญ่ เขาก็มีเป้าหมายไว้ก่อนแล้วว่า ถ้าหากยังไม่สามารถที่จะล้มแชมป์โลกได้ เป้าหมายในปีหน้า ก็อาจที่จะข้ามรุ่นไปชกในพิกัดรุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทก่อนกำหนดก็เป็นได้นั่นเอง